เรายังอยู่กับเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะคะหรือว่า SelfDevelopment ที่นำมาฝากกันทุกวันนะคะ ซึ่งวันนี้อย่างที่พี่วิทย์บอกไว้ค่ะ เป็นเรื่องของความกลัวนะคะ หลายคนบอกว่าความกลัวเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของความเสี่ยงหรือว่าอุปสรรคที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าเดินหน้าไม่ได้ไกลอย่างที่ตั้งใจไว้นะคะ ซึ่งวันนี้เรามีมุมมองจาก Futurist ท่านหนึ่งนะคะ เป็นคนที่ชอบมองอนาคตนะคะว่าควรจะปรับอย่างไรแล้วก็เป็นนักนวัตกรรมด้วยนะคะ จะมาเล่าให้เราฟังนะคะว่าเอ๊ะถ้าเราอยากจัดการกับความกลัวต้องทำอย่างไรบ้าง แต่ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนด้วยว่าความกลัวมีกี่แบบนะคะ ซึ่งคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้นะคะ เขาบอกว่าความกลัวมีทั้งหมด หก แบบด้วยกันค่ะ โดย Scott Steinberg นะคะ ซึ่งเป็น Futurist แล้วก็คนที่ชอบพูดถึงเรื่องของอนาคต เขาบอกว่าถ้าเราสามารถปรับมุมมองเรียนรู้เอาชนะความกลัวเหล่านี้ได้นะคะ ย่อมทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ และก็ทำให้พวกเราเองสามารถเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าปัจจัยที่ทำให้หลายคนไม่ประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่เรื่องของเงินทุน เรื่องเวลาหรือทรัพยากรเพียงอย่างเดียว แต่ว่าคือความสามารถในการอดทนต่อการเปลี่ยนแปลงและความเสี่ยง เมื่อเราอดทนไม่ได้ก็เพราะว่าเรามีความกลัวอยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งทางด้านของสตีนเบิร์กเขาบอกไว้ว่าความกลัวมีทั้งหมด หก ประเภทนะคะ เดี๋ยวเราไปไล่ดูทีละประเภทกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ประเภทแรกเลยนะคะก็คือ fear of change and uncertainty นะคะ หรือว่ากลัวความเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอน ปกติแล้วพวกเราทุกคนนะคะอยู่กับการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาค่ะ แต่ว่าใครหลายคนนะคะชอบแล้วก็คุ้นเคยกับการอยู่ใน comfort zone นะคะ หรือว่าอยู่ในที่ที่คุ้นเคย เพราะรู้สึกว่าสบายนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานนะคะในการปรับตัวมากนัก แต่เรื่องนี้นะคะทางสตินเบิร์กบอกไว้ค่ะ บอกว่าในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเราอยากจะเอาความกลัวเหล่านี้ให้หายไปเอาชนะความกลัว ความไม่แน่นอนหรือว่าการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะให้ทำสามอย่างหนึ่งคืออย่าไปคาดเดาอนาคตค่ะ เพราะว่าอนาคตเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เขาบอกว่าในความเป็นจริงเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยไม่สามารถ predict ได้หรอก แต่ที่ทำได้คือ prepare นั่นก็คือเราต้องอยู่กับปัจจุบันนั่นเองนะคะ และสุดท้ายต้องปรับตัวให้ได้ นี่คือข้อแรกความกลัวความไม่แน่นอนและการเปลี่ยนแปลงค่ะ ส่วนความกลัวข้อที่สองนะคะก็คือ fear of isolation นะคะหรือว่าความกลัวที่จะโดดเดี่ยวค่ะ ถ้าย้อนกลับมาดูโดยเฉพาะช่วงล็อกดาวน์ work from home แบบนี้นะคะ ปกติเวลาเราไปทำงานกันนะคะ หรือแม้แต่เด็กนักเรียนที่ไปโรงเรียน ทุกคนต่างพูดตรงกันค่ะว่าเราอาจจะไม่ได้ไปเพื่อไปทำงานเพียงอย่างเดียว ไม่ได้ไปเพื่อเรียนหนังสือเพียงอย่างเดียว แต่เราไปเพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะคะ ดังนั้นในช่วงเวลาแบบนี้หลายคนจึงรู้สึกโดดเดี่ยว อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ หรือว่าบ้านหลังเดิมๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโม ง เจ็ด วันนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เขาแนะนำจึงอยากให้พวกเราทุกคนพยายามสร้างความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวและเพื่อนร่วมงานนะคะ ไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตามค่ะ ไม่ฉะนั้นเราอาจจะรู้สึกว่าเราอยู่เพียงลำพัง และก็ทำให้เราจิตตกได้นะคะ ดังนั้นต้องพยายามที่จะรักษาแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ เพื่อเอาชนะความกลัวโดดเดี่ยวนี้ด้วยค่ะส่วนความกลัวส่วนที่สามนะคะก็คือความกลัวเรื่องของการเผชิญหน้าหรือว่าการตอบโต้กัน ถ้าโดยปกติแล้วถ้าเป็นเพื่อนกันเจอกันคุยกันทะเลาะกันบ้างคงไม่เป็นไรนะคะ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือในวิถีของการทำงานหลายคนมักกลัวที่ต้องเผชิญหน้ากับหัวหน้างานหรือว่านายจ้างนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคนที่บุคลิกลักษณะไม่คุ้นเคยมากนักนะคะ หรือว่าเรากลัวว่าเอ๊ะเข้าไปพบในห้องเนี่ยจะมีความผิดอะไรหรือเปล่านะคะ ซึ่งวิธีการแก้ความกลัวเหล่านี้นะคะสตินบอกบอกว่าให้ทำสองอย่าง หนึ่งคือเราต้องมีจุดยืนค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่นะคะ เราต้องมั่นใจแล้วก็ต้องเชื่อในสิ่งที่เราทำแต่เราต้องทำดีก่อนด้วยนะคะ และสองคือต้องเตรียมรับมือค่ะ การที่จะพบกับผู้ใหญ่ พบกับหัวหน้างาน หรือแม้แต่พบกับเจ้าของหรือนายจ้างเนี่ยนะคะ สิ่งสำคัญคือเราต้องเตรียมรับมือกับทุกสถานการณ์ให้ได้ โดยเฉพาะในวิกฤตหรือว่า crisis แบบนี้หลายคนกลัวนะคะว่าการเรียกเข้าพบจะหมายถึงเงินเดือนที่ลดลง งานที่ชั่วโมงทำงานลดลง หรือสวัสดิการที่ลดลงหรือไม่ หรือบางคนกลัวถึงขั้นว่าจะถึงขั้นไม่ได้ทำงานหรือเปล่านะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ จุดยืนต้องมีและต้องเตรียมรับกับทุกสถานการณ์ให้ได้ คิด worst case scenario ไว้ก็ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นอย่างน้อยเราได้ prepare หรือว่าได้เตรียมตัวเอาไว้แล้วนั่นเองค่ะส่วนข้อที่สี่นะคะก็คือความกลัวการโดนปฏิเสธนะคะ ปกติแล้วเนี่ยทุกคนอาจจะเคยโดนปฏิเสธมาบ้างนะคะ เช่นการไปสัมภาษณ์งานแล้วโดนปฏิเสธ การเสนองานให้ลูกค้าแล้วก็โดนปฏิเสธนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการปฏิเสธในแง่ของความสัมพันธ์ค่ะสตีนเบิร์กบอกไว้แบบนี้ว่าโดยปกติพวกเราทุกคนโดนปฏิเสธกันมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะ อย่าคิดว่านี่คือครั้งสุดท้ายของชีวิตค่ะ แต่จงยอมรับคำปฏิเสธนั้นโดยดีนะคะ ลองคิดว่าคำว่าไม่แม้ว่าจะมีมากกว่าคำว่าใช่หรือได้ แต่อย่าลืมนะคะว่าคำว่าไม่อาจจะแปลว่าไม่ในตอนนี้แต่ใช่ในอนาคตก็ได้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการคิดในเชิงบวก ให้เราสามารถรับมือกับคำปฏิเสธได้ในทุกๆสถานการณ์นั่นเองค่ะ ส่วนความกลัวแบบที่ห้านะคะก็คือ fear of losing control นะคะ เรื่องนี้หลายคนอาจจะไม่คุ้นนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว พวกเราทุกคนจะมีความมั่นใจเมื่อเราสามารถควบคุมสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ได้สังเกตไหมคะ บางคนในอยู่ภายนอกเป็นคนแบบหนึ่ง อยู่ในบ้านเป็นคนแบบหนึ่ง โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยจะชัด เพราะเขารู้สึกว่าอยู่ในบ้านเขาคุ้นเคยควบคุมสถานการณ์ได้ เขารู้จักคนที่บ้านดี รู้จัก สิ่งรอบตัวนะคะที่อยู่ใน environment ของเขานะคะ ดังนั้นการกลัวแบบนี้จึงเกิดขึ้นได้เมื่อเราเนี่ยนะคะรู้สึกว่าเราไม่สามารถควบคุมหรือเหตุการณ์หรือสถานการณ์ใดๆได้นะคะอย่างไรก็ตามวิธีการแก้สตินเบิร์กบอกว่าให้เรายอมรับความจริงซะค่ะ ว่าในความเป็นจริงแล้วไม่มีทุกอย่างที่เราสามารถควบคุมได้ บางอย่างอาจจะอยู่นอกเหนือการควบคุมนะคะ เมื่อเรายอมรับได้แล้วให้เราพยายามหลบเลี่ยงนะคะ หรือว่าพยายามลี้ไปอีกทางหนึ่งที่เป็นสถานการณ์ที่เราควบคุมได้นะคะ เพราะอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราคุมไม่ได้ เราหัวเสียกับสิ่งที่เราคุมไม่ได้ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเนี่ยเสียความเป็นตัวของตัวเองไปก็อาจจะไม่เกิดประโยชน์แต่อย่างใดนะคะ แต่จงยอมรับว่ามีหลายสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้จริงๆบนโลกใบนี้นะคะ และสุดท้ายค่ะความกลัวข้อที่หกนะคะก็คือ Fear of failure หรือว่าความกลัวการล้มเหลวนั่นเองค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะที่ทุกคนอยากประสบความสำเร็จ แต่สิ่งสำคัญคือไม่ใช่ว่าทำหนึ่งครั้ง และจะประสบความสำเร็จหนึ่งครั้ง หรือว่าสัดส่วนความสำเร็จเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สตีนเบิร์กบอกไว้นะคะว่าถ้าเราทำให้บ่อยเข้าไว้ ถึงจะบ่อยและล้มมากเท่าไหร่ แต่การล้มครั้งต่อไป เราจะล้มอย่างฉลาดมากขึ้นนะคะ และที่น่าสนใจกว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างไร การล้มแต่ละครั้งของเราต้องไม่ล้มซ้ำรอยเดิม หรือพูดง่ายๆก็คืออย่าทำผิดซ้ำนั่นเองนั่นก็เป็น หก ความกลัวแล้วก็ทางแก้ที่ทาง Scott Steinberg นำมาฝากกันค่ะ